นี่ก็คือหนึ่งในโปเกมอนที่เรียกว่ามีร่างอัปเกรดเป็นร่าง อี เอ็กซ์ ที่มันตีโคตรจะแรงแต่ ใช้โคตรจะยาก บอกเลยว่าคลิปนี้ผมถ่ายกว่าจะได้ combo มันอะ เวลาจริงๆอะชั่วโมงครึ่งคุณผู้ชม แต่ผมได้หนึ่งแมตช์ <laughs> อยากจะร้องไห้หนึ่งแมตช์ให้คุณได้ดูว่า combo มันแรงแค่ไหน เป็นกำลังใจให้ผมด้วย อย่าลืมกด sub กดไลค์ แล้วก็ไปดูกันเลย หนึ่งร้อยแปดสิบ ดู หนึ่งร้อยแปดสิบ damage กบ หนึ่งร้อยแปดสิบ damage แน่นอน พี่ พี่ก็นั่งดูอยู่ พี่ก็นั่งดูอยู่ก่อน ก่อนเข้ามา เป็นไงพี่ พี่รู้ว่าพี่เก่ง พี่รู้ว่านะ ความสามารถพี่ พี่รับรู้ได้ว่า เสียงหายเหรอ เสียงพี่หายเหรอ เสียงใครหาย เสียงใครหาย เสียงพี่เหรอ เสียงหายปะตอนเนี้ย โอเค แป๊บนึง แป๊บนึง ตอนนี้หายไหม ไม่หายแล้ว มัน มันทำให้ตัวที่จัดการมันตีไม่ได้ปะ พี่จำ พี่จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เราก็โดนตียาวๆเลยดิ อย่างนี้ เราโดนตียาวเลยนี่หว่า โอเค ยิงตัวหลัง โอเคอยู่ ถ้ายิงตัวหลังเรา เรายัง ไม่โอเคละ ลูกอมมาหน่อยได้ปะ ได้ข้ามขั้นเลยอ่ะ Shiny คาเบียสถือว่าเกลือนะพี่ว่าเกลือนะ Shiny ทุกตัวถือว่าเกลือ ได้ Shiny ทุกตัวก็เกลือ ถ้าไม่ใช่ตัวที่เราชอบอะ โอ้โห มือเน่าเลยอะมือมือเมื่อกี้มันตาม curve เลยอะมือเมื่อกี้สวย ถ้ามือเมื่อกี้ตาม curve เลย มือนี้ไม่ได้เลย กบ หกสิบ <laughs> เออ เก็บไว้เถอะ จริง ของดีเฮียเก็บไว้ ของดีเฮียเก็บไว้เถอะนะ ผมขอละ หาการ์ด หาการ์ดมาสู้กับเขา ถ้าเราโดนซาคากิเราเรายอมแพ้เลยอะ โดนซาคากิคือยอมแพ้เลยอะ ไม่มีทางสู้ มีอยู่แค่ฮิวยื้อ ฮิวยื้อได้ พี่อะ พี่ไม่ชอบระบบหนึ่งนะ พี่ไม่ชอบที่มันมันโชว์เนี่ย มันโชว์ energy ให้ฝ่ายตรงข้ามดูด้วยอะ อันเนี้ยไม่ชอบ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันโชว์ energy ให้ฝ่ายตรงข้ามดูอะ ไม่ค่อยอยากให้โชว์อะ พอพอมันโชว์แล้วเขารู้ว่าเรามีกี่ energy อย่างเงี้ย ไม่ชอบเลย มันไม่ลุ้นอะ นันจาโมะไป มาแล้ว คอมโบเรามาแล้ว แต่จะได้ใช้หรือเปล่า คอมโบเรามาแล้ว เราจะได้ใช้หรือเปล่า มีตัวสีชมพูพลังจิตร่างสองเป็นธาตุน้ำ อ๋อ ก็ยาด้งไงที่พี่บอกไง ที่พี่จะเล่นเนี่ย เด็กเนี้ยแหละยาด้งอ่ะไอที่เอาโปเกมอนทูออกอ่ะ แล้วมันตี แล้วมันตีบวกอีกอ่ะ นั่นแหละเด็กเนี้ยวันนี้พี่จริงๆอ่ะพี่อยากเล่นแต่พี่ขาด พี่ขาดตัวละคร พี่ขาดตัวละครเนี่ยแหละ เฮ้ย โอ้โหนะเราน่าจะสับออกก่อนเนาะ โคตรเสียดายเลย อืม ถ้าสับออกนี่ได้ได้เจอพลังมหามหาวิบัติอะ พี่บอกเลย ใช่ไอ้นั่นแหละยาด้งตัวนั้นแหละ ตัวนั้นแหละยาด้ง ทุกคนอาจจะได้เห็นร้อยแปดสิบนะ แต่ไม่ได้เห็นแล้ว เมื่อกี้โดนทำลายคอมโบ นั่นแหละ นั่นแหละ ตัวอวยพี่เลย แต่พี่ยังเปิดไม่ได้ ถ้าเปิดได้คือเล่นเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ มึงมาทุกตัวเลยไหมอะฮะ รวม รวม รวมตัวเด็กโกงกันหรือไงเนี่ย โหถ้ามีไม่น่าไม่น่ารีบใส่เรือเลย เอ๊ะแต่มันเราไม่ใส่เรือก็ไม่ได้อีกอะเพราะว่ามันบังคับใส่ มันบังคับใส่เรือ ถ้าเราไม่ใส่เรือเราไม่มีโอกาส ไม่มีโอกาสอีกแล้ว ฝั่งตรงข้ามต้องติด Energy ที่กิราติน่านะ ถ้าอยากชนะต้องติด Energy ที่กิราติน่า เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปดูให้ พี่ไปดูให้ พี่ไปดูให้ เอ้า เฮ้ย เอ้า เอ้า ทุกคนได้เห็น combo แล้ว เรียบร้อย เรียบร้อย ได้เห็น combo แล้ว นี่คือ combo ที่เราจะให้ทุกคนได้เห็น นี่ <laughs> เขาไม่รู้ว่ะ เฮ้ย เขาไม่รู้จริงเหรอ ว่าตีร้อยแปดสิบอ่ะ เอามา เรา เราจะแป๊กหรือเปล่า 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 combo นี้ว่า ว่าตีร้อยแปดสิบจริงๆหรือเปล่า เรามาดู หนึ่งร้อยแปดสิบ ดู หนึ่งร้อยแปดสิบ damage กบ หนึ่งร้อยแปดสิบ damage เอ้า ให้ได้ใช้เฉย เอาดิ เอาดิ น้องมิก เป็นไงล่ะทุกคน ในที่สุดเราก็ได้แล้ว เป็นไงล่ะ แพ้ภัยตัวเองอะ deck meta เหรอ แพ้ภัยตัวเองนะ damage ร้อยแปดสิบอะนะ แพ้ภัยตัวเองนะ ไม่ยอมจัดการกบกบเขียวเองนะ เอาดิ แพ้ภัยไง <laughs> กว่าจะมีให้เห็นเล่น พี่เล่นตั้งเล่นชั่วโมงกว่า ชั่วโมงครึ่งอะจริง แพ้ภัยตัวเองนะ แพ้ภัยตัวเองนะ พอแพ้ภัยตัวเองอะบอกเลย เอาไม่อยู่หรอก damage เขาทำได้สูงสุดแค่เท่าไหร่เอง แค่แปดสิบ ร้อยหนึ่ง เอาดิ เจอกำหมัดไปซัดหน้า กำหมัดไปซัดหน้า หกสิบ แปดสิบ ได้แปดสิบ เหลือสี่สิบ อ่ะ เหลือสี่สิบ รอด โดนกำหมัดไปซัดหน้าดิ คิดว่ากิราติน่ามันจะรอดเหรอ เมื่อกี้คุณคิดผิดนะ ที่คุณไม่เทรดกบน้อยแล้วอะ ยอมแพ้ดิ น่าจะยอมแพ้แล้ว <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยครับ นี่แหละ combo มันเล่นอย่างเงี้ยแหละ combo มันอย่างเงี้ยแหละ combo มันอย่างเงี้ยแหละ นี่แหละ ในที่สุดเราก็ปิดคลิปได้สักที combo มันอย่างเงี้ยแหละ combo มันอย่างงี้เลย นี่คือ combo มัน เดี๋ยว อัดยังไงอ๋อ อัดอยู่ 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 โอ้ ตกใจ ถ้ามันยังไม่ได้อัดนี่คือร้องไห้อ่ะ อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็คือ combo ของพี่กบแก เออ ในคลิปสั้นๆยิงเล่นนานจัดเลยนะพี่บอกเลย ในที่สุด อ่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดู decklist กัน อ่ะ decklist เราก็จะเป็น อ่ะ ตอนนี้เราใส่เพิ่ม เราใส่ของมาเพิ่มเติม มีใส่เป็นลูกออสสองตัว เหมือนเดิม ใส่เป็นร่างสอง ถ้ามีร่างสองตัวใหม่ก็ใส่ได้ที่หนึ่ง energy ตีสามสิบ ใส่ได้ ใส่เป็นกบเขียว ผมใส่แค่ตัวเดียว พอเลย ไม่ใส่สองตัวแล้ว ใส่เป็นเพนกวิน ใช่ เพนกวิน เอาไปดึงการ์ด ใส่เพนกวินไปดึงการ์ด ได้ได้ได้ ต่อมาก็ใส่เป็นเนียวรูบง อี เอ็กซ์ ตัวนี้ก็คือเหมือน core damage หลัก ก็คือ damage ร้อยแปดสิบเนี่ย มาจ่ายตัวนี้ตัวเดียวเลย แต่ว่าเงื่อนไขมันจะต้องมีกบเขียว แล้วก็ตัวนี้ต้องมี Energy น้ำ มัน มันจะกำหมัดไปซัดหน้า นั่นแหละ ลูกบอกโปเกมอนสอง โปเกมอนคอหมูสอง แล้วก็มีตัวของแหหนึ่ง มีตัวลูกอมสอง มีผ้าคลุมหนึ่ง มีเรือยางหนึ่ง แล้วก็มีด็อกเตอร์สอง นันจาโมหนึ่ง ไคสอง แล้วก็ลิเลียหนึ่ง เอาจริงๆ deck เนี้ยมัน โหเล่น เล่นยากนะ ผมมองในมุมมองผมคือเล่นยาก combo ติดยาก แต่ถ้า combo ติดอะมันแรง แต่การที่คือ decklist ตอนนี้ผมใส่ไอตัว ไอเนี่ย อะไรอะ นกเพนกวินมาทำให้หาการ์ดได้ง่ายมากยิ่งขึ้น มันก็ดูโอเคกว่าเดิมนิดนึง แต่สำหรับผมก็ยังพอเล่นยากอยู่ มีลง rank ได้ไหม deck นี้ก็ก็มีอาจจะลงได้ก็มีแพ้บ้างชนะบ้าง ขึ้นอยู่กับการ์ดบนมือเราเล่นกับเพื่อนฮาเล่นกับเพื่อนอยู่ในขั้นที่คำว่าฮาเหมือนกัน ก็สำหรับวันนี้ผมToiHaiก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด sub กันมาจะได้เรื่อยๆเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย